สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปต่อฟิวส์แบบ100แอมป์ให้กับ Power Class D แล้วก็ Class AB นะครับต่อกันแบบง่ายๆไปชมกันเลยครับเพื่อนๆไปชมกันเลย
แล้วก็มีฟิวส์นะ ฟิวส์100 แอมป์ก้ามปู มาทำฟิวส์กันครับเพื่อนๆทำฟิวส์กัน เปิดออกมา ระวังน็อตหาย เปิดออกมาเลยครับ นี่เรียบร้อย ครับมา นี่คลายออกมา คลายเอาพลาสติกออกนะพลาสติกมันจะอยู่ในนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นนี่ พลาสติกมันอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยพลาสติกมันอยู่ในนี้ ส่วนตัวนี้เราต้องย้ำให้แน่นๆเลยนะเพื่อนก้ามปูเนี่ยย้ำให้แน่นๆเลย ย้ำให้แน่นๆเลยนะครับ ไม่งั้นไฟ spark ทำให้ฟิวส์ละลายได้ นี่ แน่นแล้วนะเพื่อนแน่นละ มาขายนี่เลย เรามาใส่ฟิวส์กันครับ โอเค โซตะกัว โซตะกัว ตอนนี้พอดีนะครับเพื่อนๆนะ มาเลย โอเคครับเพื่อนๆโอเค ใส่ท่อหดแดง เดี๋ยวไป เรียบร้อยครับ ใส่เข้าไป ครับยึดให้แน่น ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อนๆ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ขันให้แน่นเลยเพื่อนขันให้แน่นๆเลย เรียบร้อยไปโชว์ไว้ที่รถอีกนะครับ เรียบร้อยแล้วไปกันที่รถอีก มาทำฟิวกันครับ ทำฟิวกัน ทำฟิว รุ่นนี้จะเป็น ISUZU 2008 นะเพื่อน2008 จะ เปิดแคปไม่ได้นะรุ่นนี้นะเพื่อน โอเค มาใส่กันเลย ดูสายให้ดีนะนี่ ใส่เข้าไป ใส่ลงไปลึกๆครับ ขันให้แน่นๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อย ปิดฝา ปิดฝาเข้าไป เนี่ย มันกันน้ำไม่ได้หรอกนะเพื่อนๆกันได้เล็กน้อย ถ้าโดนจังๆกันไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อย
เราก็ต่อฟิวส์ก้ามปูไปให้กับ power class AB และ class D ออกมาเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับ ก็ทำมาฝากสำหรับมือใหม่แล้วนะครับ ต่อแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าครับ bye bye สวัสดีครับ